บ้านแม่พิมพ์ใจวะค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้มื้อนี้มายาม
ค่ะ
มาเยี่ยมมายาม
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
โอ้ยังสวยคือเก่าอยู่นะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวยคือเก่า มื้อนี้นี่อยาก
อะไรเนาะค่ะ
มาเล่นน้ำ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าไปหาหม่องนั่งคุยกันสักก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
โอเค มาจากช่อง NOEL MUSIC ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะมื้อนี้ก็เลยพากันได้โอกาสมายาม
ค่ะ
ค่ะ กะสิสอบถามแม่ก็เนาะ
ค่ะ ชื่อจริงคือดารินชุมมุงค่ะแล้วก็ชื่อเล่นชื่อยิ้มค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ชื่อในวงการ ศิลปินก็คือพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะว่าหลายคนนี่สิบ่ฮู้จักชื่อจริง
ค่ะ ค่ะ
ก็สิฮู้จักแต่ชื่อว่าพิมพ์ใจเพชรพลาญชัย
ค่ะ
บัดนี้อันฉายานี่แหมค่ะ ผู้ใดเป็นผู้ตั้งให้
ฉายานี่คือน้าสมัยสิมศรีแก้วค่ะเป็นน้องของแม่ค่ะ
อ๋อเป็นคนตั้งให้เลยแม่นบ่ค่ะ
เป็นคนตั้งให้เลยค่ะ
โอ้ดีดีดีบัด มีความรู้สึกจั่งใดค่ะว่า จนฮอดปัจจุบันนี่ก็ยังมีคนรู้จัก
ก็ ดีใจและก็ภาคภูมิใจหลายค่ะที่แฟนๆยังบ่ทอดถิ่มพิมพ์ใจไปค่ะ
โอ้ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าตอนนั้นน่ะแม่เข้าวงการตอนอายุเท่าใด
โอ้เข้าวงการนี่คือหลังจากที่จบป.4 ค่ะหลังจากที่จบป.4 นี่ก็ ตอนนั้นไปเรียนต่อหนองมนทานก็บ่ทันได้ได้พ่อคันแม่นซุมื้อนี้ว่าบ่ทันได้พอเทอมก็ว่าได้
ค่ะ
ก็เลย รู้สึกว่าบ่มักในการเล่าเรียนปานใดก็เลยมักด้านศิลปินแหน่
อืม ค่ะ
บัดนี้ ก็เลยลักหนีจากโรงเรียนไปอยู่ประเทศลาวค่ะ
อ๋อไปลาวก่อน
ค่ะไปลาวก่อนมีพี่น้องอยู่ทางกำพูนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็เลยได้ไปอยู่ประเทศลาวอยู่พักหนึ่งก็คือตัวเองเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กน้อยมาเลยมักการร้องการรำ
อืม
ผู้แม่ก็มีเลือดเป็นหมอลำแน่
เป็นศิลปิน
พ่อค่ะพ่อก็มีเลือดเป็นดนตรีคือพ่อเป่าแคนดีดพิณได้ ก็เลย
อืม
กลับมาจากไปประเทศลาวมา
ค่ะ
ก็มาฮอดมาอยู่บ้านได้ยินข่าวว่าเขาประกวดร้องเพลงก็เลยไปร้องเพลงอยู่ที่ยโสธรจส
อืม
ซียโสธรค่ะตอนนั้นวิทูลวงไกลแล้วก็สำราญอารมณ์
ค่ะ
จัดรายการอยู่ค่ะ
อืมไอ้บัดนี้เลยอยากรู้ไหมคะว่าแม่เนี่ยได้เรียนรำบ่
เรียนลำนี่แต่กี้ก็มีพื้นฐานดีนะคะมีพื้นฐานดีคือได้ยินเสียงผู้ใดลำมากอะ ท่องไปแน่แล้วก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็เลยพอก็เลยไป อยู่กับไปร้องเพลงประกวดชนะแล้วก็เลยไปอยู่กับวง อยู่ที่บ้านหนองแวงก็บ่ไกลนะคะใกล้ๆบ้านเฮานี่เอง
อืม
ตอนนั้นเพิ่นก็มีคณะ หยังน้อจำชื่อบ่ได้นะคะ
เออ
อยู่ที่บ้านหนองแวงก็ตอนนั้นก็ไปยังบ่ทันได้เป็นสาวเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
อายุ11 12ปีก็บ่ทันได้เต็มที่
อืม
นะคะก็เลยไปร้องเพลงนำเพิ่นก่อนต่อมาก็ได้เป็นนางเอกเล่นนางเอกให้เพิ่นนำนะคะ
ค่ะ <laughs> ดีเลย
พ่อก็เลยว่าน้องสาวพ่วงปากกาแก้มนภากำลังเริ่มเป็นสาวขึ้นมาผู้น้าก็เลยว่าเอา จั่งซี้เฮามาตั้งวงดีกว่าว่าซั่นผู้น้าก็มีน้าสมัยสิมศรีแก้วน้าวิสารสิมศรีแก้วเป็นน้องแม่เบิดนะคะก็ร่วมกับพ่อก็มาร่วมเป็นวงขึ้นมานะคะเฮ็ดวงขึ้นมาก็เลยไปจ้างอาจารย์คำเกิงท่องจันทร์มาเป็นครูสอนนะคะตอนนั้น
อืม อ๋อค่ะ อ๋อเคยได้ยินค่ะเคยได้ยินแต่เป็นเด็กน้อยเคยได้ยิน
ค่ะเคยได้ยิน ค่ะ ค่ะ
แม่รู้สึกจั่งใดกับฉายาที่เขาให้ว่าราชินีหมอลำ
ค่ะตอนก่อนสิได้มาเป็นราชินีหมอลำก็รู้สึกว่าสิลำมาตอนนั้นเป็นวงน้อยๆอยู่นะคะเป็นวงสมัยขวัญใจ
อืม
ขวัญใจสมัยยุคลำเพลินตอนนั้นนะคะเป็นวง
ค่ะ
แต่พี่แต่น้องในบ้านหนองยางเองแล้วก็มีแก้มนภาพ่วงปากกาน้องคู่แฝดนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็มาแสดงร่วมกัน ก็เลย ต่อมา ตั้งเป็นสามพลังสาวนะคะก่อนสิมาเป็นสามพลังสาวก็มีนายทุนเข้ามาเห็นว่า
อืม
เป็นตะไปได้ก็เลยมาตั้งเป็นสามพลังสาวขึ้นมาให้
ค่ะ
ก็เลยไปประกวดอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะจะมีวง ของปอฉลาดน้อยแน่ของ ทองมีมาลัย แล้วก็มีวงของ
อืม
ตอนนั้น 3-4 วงค่ะค่ะพอดีกับปี25นี่ก็เลยมีการประกวดกันขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะพิมพ์ใจเพชรพระล้านชัยหรือว่าสามพลังสาวก็เลยเป็น วงที่ชนะ เลิศขึ้นมาอาจารย์คำเกิงท่องจันทร์ก็ได้แต่งกลอนลำให้ว่าพศ2525ชีวิตชีวาได้พบฟ้าสีทองนะคะ
อุ๊
ตอนนั้นนะคะก็เลย
ยสุดยอดสุดยอด
ดังเปรียงปังขึ้นมาแต่ว่าบ่ทันได้บันทึกแผ่นเสียงนะคะก็
อืม
เริ่ม บันทึกแผ่นเสียงปีที่พ.ศ. 2521-22 ค่ะ
อืม
ปีพ.ศ. 2521-22 บันทึกแผ่นเสียงแล้วแต่พอดี บ่ทันได้มีชื่อเสียงปานใดในชุดสาวอีสานอาลัย
ค่ะ
ตอนนั้นหมอลำก็รู้สึกว่าสิบ่ค่อยมี วงดังนะคะ
อืม
ที่มีแหน่ก็มีปอฉลาดน้อย ก็เล่นเป็นเรื่องเป็นราวกับอังคณางนะคะ
อืม
ที่หมอลำเพลินนี่ก็บ่ค่อยมีอาจารย์ทองมีก็ดังอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นก็บ่ทันได้มาบันทึกแผ่นเสียง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่พิมพ์ใจบันทึกแผ่นเสียงชุด สาวติ๋ม ยิ้มบ่หวานขึ้นมา
ยิ้มบ่หวานอืม
อาจารย์ทองมีก็ ตัดขึ้นมาเป็น สาวติ๋มยิ้มใสค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาลองแก้อาจารย์ทองมีก็โด่งดังขึ้นมาตอนนั้นนะคะแต่ว่าเรื่องว่าเพิ่นเฮ็ดวงมาก่อนนั่นเฮ็ดมาก่อนแต่ว่าเพิ่นบ่เคยได้เป็นไปบันทึกแผ่นเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ก็มีทีมงานของ สามพลังสาวคือว่าสามพี่น้องนี่ค่ะ
อืม
เป็นคนที่ก่อขึ้นมาสำหรับด้านลำเพลินนะคะ
ค่ะค่ะเอื้อนขึ้นจักเพลงหนึ่งเป็นตัวอย่างซะก่อนว่าคันคนเห็นนี่คนได้ยินนี่สิรู้เลยว่านี่เสียงนี่เป็นเสียงแม่พิมพ์ใจ
ค่ะ เอาพิมพ์ใจว่อนแฟนก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ สำหรับวงการเพลงซุมื้อนี่
ค่ะ
กับอดีตนี่มันเป็นจั่งใดมันแตกต่างกันแรงบ่คะ
โอ้วงการเพลงซุมื้อนี้มัน ถือว่ามาไวไปไวค่ะ
อืมอืม
มันบ่เป็นอมตะคือ
อืม
หมอลำเก่าๆนักร้องเก่าๆ
ค่ะ
ตอนนี้นักร้องใหม่ขึ้นมาคราวเดียวฟังเบิ่ง ก็ไปตามยุคตามสมัยของมันนั่นล่ะ
อยากให้แม่ฝากอิหยังถึงแฟนเพลงหรือว่า แฟนคลับที่ดูรายการ
ก็ ให้แม่ขอเว้าอีกจุดหนึ่งคือบ่ทันได้เว้าว่า ถามว่านักร้องหรือว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนนำน่ะมาบ่มาหลายค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า คือเขาบ่มีพรสวรรค์ทางด้านลำเพลิน
อืม
คันสิลำแบบทั่วไปแบบเด็กน้อยสมัยซุมื้อที่มาลำเพลินนั่น ลมมันบ่พอมันบ่รู้จักลูกเอื้อนบ่รู้จักเก็บลมเก็
เก็บลมอืม
บช่วงแต่ละคำแต่ละตอนสิออกมามันเลยลำบ่ได้
อืม
การลำเพลินมันเป็นลำยากที่สุดสำหรับ การลำซุมื้อนี่มันเป็นลำ เขาเอิ้นว่าลำทั่วไปคันคำว่าลำทั่วไปลำร่วมเพลงจังซี่แม่นบ่ล่ะ
อืม อืมอืม
ก็เป็นลำเดินไปแน่ก็ใส่เพลง
อืม
ซุมื้อนี่ก็ว่าไปทั่วทีปแน่ก็ใส่เพลงมาสับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาเนื้อหาที่ว่าลำแขนลำอีหลีนี่มันบ่มี
อืม
นอกจากของ พิมพ์ใจแล้วก็
อืม
อาจารย์ทองมีมาไล่ ยุคเก่าๆตอนนี้อาจารย์คำเกิงเบิดไปแล้ว
อืม อืม
ก็บ่มีผู้สิมาลำต่อ
อืม
ก็มีส่วนมากก็สิเป็นลำเพลงหลายกว่านะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะพิมพ์ใจก็เลยฝากว่าผู้ใดสิอยากฟังลำเพลินจริงๆนะคะหรือว่าลำกลอนจริงๆก็มีของน้องแก้มนภาลำกลอนจริงๆนะคะลำเพลินก็มีพิมพ์ใจนะคะฝากไว้กับแฟนๆตอนนี้โควิดก็
อืม
ใกล้สิซาลงแล้วนะคะ ผู้ใดสิอยากให้พิมพ์ใจไปรับใช้ก็อย่าลืมติดต่อมาทาง
อืม
รายการนี้นะคะ คือกำลังสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ Noel Channel ค่ะ Noel Music นี่ล่ะ
กำลัง ค่ะกำลังสัมภาษณ์กันอยู่นี่นะคะ ก็ขอฝากไว้กันแล้วกันเนาะมีแนวใดให้พี่ให้น้องติดตามติดต่อมากับทีมงานของเฮานะคะ ก็คงสิบ่สายเกินไปนะคะ ก็ฝากไว้อย่าจะลืมบ่แม่นว่าได้ใหม่แล้วลืมเก่าได้เต่าแล้วลืมบ่อยากเว้าคำนั้นนะคะ <laughs> ก็ขอฝากไว้และก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีค่ะ ค่ะพิมพ์ใจสิล่ำก่อนพิมพ์ใจว่อนแฟนกันแล้วกันค่ะ ละแฟนจะจำหรือไม่หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจบาดเจ้าได้น้องไม้เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าวละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่คอบ่เคยเคลื่อน และเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบ่เป็นกาลืม ละบางเวทีจนน้ำตาไหลรินอดน้อยใจบ่ได้แฟนเอ้ยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าคืมคืมละเมื่อไรฟ้าคืมคืมพี่มือคนละเบิงน้อจดหมายโอ้ดูแต่พวงมาลัยเป็นคู่ใจเอโอ้ยเมื่อยามกุมเป็นคู่ใจโอ้เมื่อยามโอ้กุมขอบคุณค่ะ